อย่างเมื่อคืนนี้พระสิริพงษ์ถามอาตมาว่าครูบา เราพิจารณาเนี่ย เห็นเกสาโลมานาขาทันตาเนี่ยเนื้อหนังเอ็นกระดูกเนี่ย พิจารณาอย่างไรครับมันถามก็บอกเพื่อพิจารณาเป็นอย่างสิริพงษ์ พระลูกนั่งอยู่ถัดนะ พิจารณาอย่างนี้เกสา ผมไม่ใช่เรา โลมาขนขนก็ไม่ใช่เรา หน้าขาเล็บมือเท้าก็ไม่ใช่เรา ทันตาฟันก็ไม่ใช่เราตาโจหนัง ก็ไม่ใช่เราถ้าเรามองอย่างนี้นะ ถ้าใครบอกให้ไปท่องอาการ32ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังไป จนถึง เยื่อมันสมองในกะโหลกคือสมองนั่นแหละ มัทเกมัทลุกังอาการ32ดิน10ดิน21น้ำ12ถ้าพิจารณาอย่างนี้ทุกวันนะเอาเถอะนะ พระรูปใดก็ตามโยมรูปใดก็ตาม ท่านใดก็ตามพิจารณา มันเห็นสังขารคนแล้วมันน่าเบื่อ มันมีแต่ปฏิกูลความสกปรกความน่าเกลียดแม้แต่มองอาหาร อย่างเนี้ย มามองอาหารเราพิจารณาอาหารเนี่ย พอมันถูกเคี่ยวฟันเราบดลงไปอยู่ในกระเพาะเรา มันก็เหมือนหลุมส้วมโยม เนี่ยทุกอย่างเนี่ย โยมพิจารณา เหมือนหลุมส้วมเลย พอมันไปกินแล้วอยู่แล้วเหมือนหลุมส้วม ร่างกายขันธ์ธาตุเราเนี่ยเหมือนโรงพยาบาล ที่ต้องเยียวยารักษาทุกวัน ต้องเยียวยารักษาทุกวัน และแถมยังสังขารเราเนี่ยต้องเกิดแก่เจ็บตายอีก เหมือนโรงพยาบาลที่ต้องเยียวยารักษาด้วยข้าวด้วยน้ำไม่กินก็จะไม่กินก็ไม่ได้เพราะมันมีสังขารความปรุงแต่ง ดินน้ำลมไฟ ตามเมื่อใดวิญญาณไม่ครองแล้วนะ วิญญาณหนีแล้วนั่นน่ะนั่นแหละ หนีก็หนีไปไม่พ้น หนีแบบโลกหนีแบบคนมีกิเลสมีตัณหายังยึดติดอุปทานมั่นอยู่ หนีก็ไม่พ้น เพราะหนีสังขารหนีไม่ได้หนีไม่รู้จะหนียังไง นี่แหละพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พิจารณาในอาการ32แยกมันซะ วิธีแก้อัตภาพร่างกายสังขารเนี่ย ที่หลงติดมันเนี่ย หลงว่าเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปเป็นตัวเป็นตนว่าเราเป็นเราเป็นของของเราเนี่ย อันนี้กรรมมันจึงเกิดเนี่ยมันยึดตรงเนี้ย เราพุทธเจ้าท่านสอนให้ลื้อออก ลื้อออกเป็นชิ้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 นเหมือนเราลื้อรถออก รถทั้งคันลื้อออกมาแล้ว คนทุกคนมีรถคู่คันมีรถคนละคันสองคันสามคันก็มี หลายคันก็มี เราลองทำอย่างพระพุทธเจ้า รื้อรถสิ รื้อออกนั่งรื้อคนเดียวเรานั่งรื้อได้ช่างมันทำมาเราหมุนออกได้หมดอะ ทุกชิ้นอะ ทั้งหญิงทั้งชายหมุนมันได้ออกนี่ตัวน็อต ฟันเฟืองเกียร์ ฝากระโปรงกระจกเอาออกได้หมดอะนะ สังขารเราก็อย่างเดียวกันถ้าเราพิจารณาได้อย่างนี้ พิจารณามันเป็นตามธรรมอย่างนี้ รับรองเลยเห็นเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นเอ็นกระดูกมันไม่ใช่ของที่น่ารักน่าปรารถนาน่าใคร่สักอย่างในรูปร่างสังขารเราเนี่ยพิจารณาราคะโทสะโมหะอย่างเดียวกันความโกรธ ก็เป็นอย่างเดียวกัน มันไม่ใช่มีตัวมีตน ความโกรธทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ มีสภาพที่อยู่ตามธรรมชาติของมัน เวลามันไปตากระทบหูได้ยิน กายสัมผัสใจรับอารมณ์วุ่นวายไปหมดเลย จิตไม่ปกตินั่นแหละ การอยู่กับปกติ กับการอยู่แบบไม่ปกติเหมือนจิตนั่นแหละ จิตมันไม่ปกติเนี่ยก็คือมันดิ้น จิตมันดิ้นอยู่ตลอดเวลาถ้าจิตนิ่งเนี่ย จิต นิ่งพิจารณาเห็นด้วยปัญญาเนี่ยตรัสไว้ ว่ายะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา การเห็นด้วยปัญญาเนี่ย ยะถาปัญญายะปัสสติสัพเพสังขาราสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราอนัตตาเมื่อใดว่าบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ เห็นตัวตนเป็นอนัตตาเมื่อนั้นแหละยะถาปัญญายปัสสติ ปัสสติย่อมเห็น ย่อมเห็นด้วยปัญญาว่า อาถานิพพินทติทุกเขนี่คือก้อนทุกข์ก้อนธาตุก้อน ธรรม ก้อนธาตุธรรมที่มันเป็นทุกข์ เอสมโควิสุทธิยาถ้าผู้ใดเห็นว่าสังขาร เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์แล้วอันนี้แหละเป็นหนทางความพ้นทุกข์ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนฝากให้โยมเอาไปพิจารณา ว่าชีวิตคนเราเนี่ยที่เกิดมานี่เราต้องมีศาสนานี่แหละ จึงมาศึกษาคำว่าศาสนามาจากคำว่าสิกขา สิกขาก็แปลว่าศึกษาเราต้องมาเรียนรู้ สรุปก็คือพุทธเจ้าไม่ได้สอนที่ไหนเลย สอนอยู่ที่กว้างศอกยาวานาคือของพวกเราเราจำเป็นต้องมีศาสนา ก็เพราะเหตุที่ว่าเราจะต้องมารู้เรื่องอริยสัจเรื่อง พระไตรลักษณ์นี่ถ้าเรารู้เรื่องพระไตรลักษณ์ชีวิตเราจะทำกรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโดยวิธีการควบคุมพฤติกรรมทางคำพูดการกระทำและความคิดของเรานี่แหละเป็นเบื้องต้น พระเจ้าจึงสอนให้เรามีศีล ถ้าเราปฏิบัติในศีลได้เนี่ยเราควบคุมพฤติกรรมเราได้เนี่ยโลกเนี่ยพุทธเจ้าออกทางสายกลาง กิเลสเกิด กรรมเกิดวิบากเกิดผลมีติดตามมาเหตุกับผล <coughs> ทีนี้พุทธเจ้าท่านสอนให้อยู่ตรงกลางเนี่ยแก้กรรม ตัดกรรม ลดทอนวิบากกรรม อย่างสมมติเรามีวิบากกรรมทำมาเนี่ย เราก็มาเริ่มทำใหม่ที่ทำกรรมให้ทานรักษาศีลภาวนาทำอย่างกลาง ทำอย่างกลางตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆฝึกฝนตัวเราเนี่ยให้พูดถูกทำถูกคิดถูกซะ นี่คือเริ่ม ที่กรรมพฤติกรรมของเราเนี่ย จากการกระทำเนี่ย ศาสนาก็อยู่ตรงนี้แหละถ้าเราตีความเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจหมดทุกอย่าง ไม่มีที่อื่นเลย เราเดินสายกลางมัชฌิมา สร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนา นี่แหละบุญก็เกิดขึ้นแทนที่ เราไม่ต้องไปพูดว่าเรามีศีล เราไม่ต้องไปพูดว่าเราปฏิบัติธรรม มันอยู่ในกายในใจเรา มันอยู่ในกายในใจเราเมื่อกายใจเรามีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนี่ย เราประพฤติถูกทำถูกคิดถูก กรรมเนี่ยมันจะเป็นกรรมขาวแล้วมันไม่ดำแล้วมันไม่ไปคิดลบมันไม่ไปคิดฆ่าคิดโกงคิดขโมยคิดเอานั่นเอานี่ของไก่แล้ว มันจะจบมันจบลงที่พฤติกรรมของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นมนุษย์ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีศาสนาก็เหมือนคนหลงทางนั่นแหละ ไป เจอไปแสวงหาทางไหนที่ไปสอดแสวงหาที่สุดของหนทางนะ ไม่มีหรอกมีแต่ทางของพระพุทธศาสนาเนี่ยเดินไปจนสุดทางถึงทาง ที่จุดหมายเราจะเดินไปถึง นั่นคือหนทางในการสิ้นทุกข์สิ้นทุกข์ก็คือการสิ้นตัวตน ไม่มีตัวตนเนี่ยเป็นทางเดียวที่เดินไป ต้องรู้จักแกะปล่อยและวางขันธ์นี้ <coughs> ต้องเดินทางด้วยขันธ์ และพิจารณา เอาจิตพิจารณาขันธ์นี้ให้เข้าใจ หรือออกเป็นอาการ32และจะเห็นจิตนั่นแหละไปดูจิตเนี่ยพุทธเจ้าเห็นกายในกายก็ดูขันธ์ เห็นเวทนาว่า สุขก็มีนี่แหละทุกข์ก็มีนี่แหละเฉยๆก็มีนี่แหละ แล้วก็เห็นจิตในจิต จิตตัวนี้แหละเป็นตัวต่อตั้ง เป็นตัวเกิดก่อกรรมทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเกิดแต่จิตธาตุ แล้วผลที่สุด เห็นธรรมในธรรม มันไปลงที่ธรรมเนี่ย พุทธเจ้าท่านตรัสมันไปลงที่ธรรม ธรรมนั้นอย่างที่ตรัสไว้ สัพเพธัมมาอนัตตาติแม้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ ไม่มีตัวตน หมายความว่า เมื่อจิตธาตุรู้เนี่ย เข้าไปรู้แจ้งจากอวิชชาเข้าไปสู่วิชชาแล้วเนี่ย ในวงจรปฏิจจสมุปบาท พุทธเจ้าท่านเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วท่านก็ดับ เราไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายแล้วเพราะว่าดับขันธ์ดับที่จิตวิญญาณอย่าง พุทธเจ้าที่ท่านว่าวิญญาณเราดับนี่แหละถ้าวิญญาณเราดับตัวเดียววิญญาณทางตาดับไม่ยินดียินร้ายวิญญาณทางหูดับไม่ยินดียินร้าย วิญญาณทางจมูกดับไม่กลิ่นดีกลิ่นร้าย วิญญาณทางกายสัมผัสถูกต้องไม่เย็นร้อนอ่อนแข็งก็ไม่ยินดียินร้ายมันก็ดับ มโนวิญญาณอาหารทางใจเนี่ยไม่ยินดียินร้ายไม่ปรุงแต่งอีกมันก็ดับมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ฝึกนี่แหละวิญญาณเราก็ไม่ยินดีตัดไว้ในมหาสติว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง ความเพียร ที่เราจะต้องทำอาตาปี ต้องมีสัมปชัญญะ สัมปชาโนสติมาต้องมีสติวินัยโลเกรื้อถอน อุปทานที่เรายึดมั่นถือมั่น เราถอนอุปทานยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในความคิดเราในจิตนี่แหละ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นเราคลายออกนี่นะ ไม่มีอะไรสักอย่างมันเป็นธรรมหมดท่านญาติโยมทั้งหลาย มันเป็นธรรม ธรรมโดยชื่อมันก็คือมีแต่ชื่ออย่างที่ครูบาอาจารย์ท่าน เห็นธรรมเนี่ยมันท่านก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก เห็นโดยปัญญาที่ว่าเมื่อกี้ยถาปัญญายปัสสติอัตตานิพินติทุกเขเอสมโควิสุทธิญาณทางหมดจดวิสุทธิ์ของปัญญาหรือจิต ท่านเห็นด้วยปัญญาว่า อันจุปสังขารนี่มันก็เป็นของปรุงแต่ง ท่านไม่ยึดสังขารไม่ยึดความปรุงแต่งอีกแล้วท่านก็วางเท่านั้นเอง วางอะไรก็วางธรรมนั่นแหละทั้งกุศลทั้งอกุศลทั้งอัพยากตาท่านไม่เอาธรรมอะไรเมื่อไม่มีธรรมก็ไม่มีจิตไม่มีจิตก็ไม่มีธรรม แต่จิตตัวนั้นมันพ้นเป็นประภัสสรไปแล้ว จิตที่มันไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นประภัสสรไปแล้วประภัสสรมิเตมิทังภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมผ่องใสนัก อาคันตุเกเสหินี่ตัวนี้นี่ อาคันตุกะเข้ามา ก็คือกิเลสอุปกิเลเสหิ กิเลสจรเข้ามาโลภเข้ามาโกรธเข้ามาหลงเข้ามา เราไม่เอากับมันก็คือไม่ยินดีกับมันไม่ยินร้ายกับมัน เมื่อเอาไม่ยินดียินร้ายจิตมันก็วางเป็นกลาง ผลที่สุดจิตประภัสสร จิตประภัสสรมันก็คลายที่จิตละที่จิตละตัวตนละที่จิต นี่ญาติโยมฝากไว้เอาไว้คิดวันนี้หนักหน่อย พูดต้องพูดให้ฟังว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องศาสนาเนี่ย เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีปัญญา ไม่ได้หลงติดอยู่กับขันธ์สังขารที่วนเกิดแก่เจ็บตายอยู่เนี่ยเป็นทุกข์กันอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเลย นอกจากทุกข์อย่างเดียวเกิดมาก็ทุกข์แล้วจะสุขอย่างเศรษฐีก็ทุกข์อย่างเศรษฐี จะสุขอย่างคนธรรมดาก็ทุกข์อย่างคนธรรมดาสุขกับทุกข์มันอยู่ด้วยกันนี่ จะเอาสุขอย่างเดียวไม่ได้หรอกเหมือนกันทุกคนทุกท่าน ทั้งหญิงทั้งชายทุกภพทุกชาติเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยหนีไม่พ้นเพราะนั้นออกจากวัฏสงสารนี่เถอะ ถ้าพูดตามภาษาพระก็ว่า ไปเดินทางพากันเดินทางไปสู่นิพพานภูมิไปสู่สุคติภูมิที่สุดท้ายเถอะ ชีวิตนี้พอละเล่นกิเลสตัณหามาแก่เฒ่าเกิดแก่เจ็บตายตายอยู่ตายอีกตายแล้วตายอีก ตายเน่าแต่ขันธ์ จิตยังไม่ตายติดยังไม่ตายจากกิเลสตัณหา เพราะนั้น ทำอุปทานให้ศพทำอุปทานให้สิ้นอันนี้จะเป็นมหากุศลแก่พวกเราทุกคน ก็ขอโมทนาในบุญกุศลที่ญาติโยมทุกคณะ ทุกคนทุกท่านได้มาทำบุญในวันนี้ ได้มาทำบุญในวันเกิดก็ดีได้มาทำบุญในวันอุทิศให้พ่อแม่ที่สิ้นชีวิตไปก็ดี ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีทำบุญให้กับตนเองก็ดีทำบุญ ทุกอย่างทุกอัน ก็ขอผลอานิสงส์ที่ญาติโยมทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญดีชอบแล้ว เป็นตบะเดชะพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในธรรม ขอกุศลทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี เป็นพลวปัจจัยติดตามท่านไปทุกภพทุกชาติ จนตราบได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการใกล้นี้ทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอญ